กี่ตัวดี
ตัวล่ะ ห้าตัวก็พอไหมทำไมเจ็ดอ่ะ
เจ็ด ห้าก็จบเร็วแล้วอ่ะห้าก็ได้มามาเร็วเร็วเลย
อันนี้แบบ skill เล็กใช่ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค
ดูนะว่าไปแอบอยู่ไหนนะ
ตาหนูตาหนู
นะ
โดนไหม อุ้ยใหญ่เกินอ่ะ โห
Go unheard. Treasures go
<laughs> หรอ โดนไหม
เฮ้ย
อาจจะ
เฮ้ยเลือดหนูเพิ่มได้ไงมันเลือดเพิ่มเองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใส่อะไรมา
อืม ไม่รู้
เร็ว
เฮ้ยมันเห็น
ต่อให้เลือดเพิ่มเลยไอคลิปตัวนี้อยู่ไง มาดิ อ่ะเลือดเพิ่มอีกแล้ว
น่าจะเป็นเพราะอยู่กับคีปอ่ะพอไปโดนคีปด้วยอ่ะเคลียร์คีปก่อนได้เปล่าล่ะ
ไม่เลือดหนูเพิ่มได้ไงกดเปิดแล้วดิ เกี่ยวอะไรอยู่กับทีมแล้วเลือดเพิ่มวะไม่เกี่ยวเลย
เหมือนตีคีปแล้วเลือดเพิ่มไง
มันไม่ได้ตี
มันโดนไม่เห็นเหรอ
ไม่มันจะไม่ขึ้นอย่างนั้นขึ้นลูกฮิวอ่ะ น่ะเห็นไหม โกงอ่ะเอ้าออกไปทำไมอ่ะ
เอ้า เอาก็เมื่อกี้พี่ตีแล้วอ่ะ
ยัง
Far from it is but an open wound surrounded by sharks.
เลือดหนูเพิ่มอีกแล้วโคตรเกรียนเลย อ๋อเลือดเพิ่มอีกแล้ว
เริ่ม
น่ะอ่ะเดี๋ยวเพิ่มอีกอ่ะเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
มันโดนคลิป มันโดนคลิปไงพี่มาร์คนี่ดูนะดูนะดูนะ เห็นอ่ะ
ไหนเห็นเพิ่มเลย
ดู แล้วพี่มาร์คอยู่ในวง
เออ
ดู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 
ไหน
อ้าว
เห็นเพิ่มเลย
นั่นสิ มันเพิ่ม
โอ้โอ้แล้วเพิ่มอีกแล้วอ่ะเอาเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นเพราะอะไร
ผมไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว เอาอะไรมาไม่รู้เกรียน
หนู
เข้าไปข้างใน
ว่ามัน
ต่อให้มีเรื่องเพิ่มเลยทำอะไรได้อะ ดิ เรื่องมันเพิ่มอีกแล้ว
เอ้ามันเห็น
เรื่องเพิ่มอีกแล้ว
นี่แบบพอมันเหมือนมันแอบแล้วมันก็เลือดเพิ่มอ่ะ
อ่าไม่เล่นด้วยแล้วเมื่อวานไม่เป็นอย่างนี้เลย
ไม่รู้อ่ะ
ต่อให้เรื่องเพิ่มเลยครับจะเอาอะไรพี่ได้ เพิ่มแล้วจะทำอะไรพี่ได้ เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยไง
เฮ้
เทียนอ่ะ
First blood
เทียนเลือกเพิ่มอ่ะไม่อยากเล่นด้วยแล้ว
อ๋อแล้วหนูไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเพิ่มมา
ไม่หนูควรตายไปตั้งนานแล้วอ่ะ